ถึงช่วงเทศกาลกินเจหรือที่เรียกกันว่าถือสิ่งกินผักแล้วนะครับถือว่าเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ประจําปีเลยก็ว่าได้วันนี้หมอเบิ้ลขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับเชิญชวนให้กับผู้สแสวงบุญทุกท่านร่วมบุญในการเทศกาลถือสิ่งกินเจกันดีกว่านะครับโดยเริ่มต้นทานเจกันตั้งแต่วันที่17ตุลาคมยาวจนไปถึงวันที่25ตุลาคมเป็นเวลา9วัน9คืนนะครับ1ปีเราทานเจร่วมกันแค่9วันเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากมาก และถ้าใครได้ถือสินร่วมด้วยแล้วก็เขาบอกว่าจะเป็นบุญยิ่งอนัน,นต์สำหรับตัวท่านและครอบครัวเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในปีนี้ขอเชิญชวนทุกทกท่านผู้สแสวงบุญทุกทุท่ทานร่วมบุญกับหมอเบิ้ลกันนะครับคุณจะได้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปในเทศกาลถือสินกินเจป,ปีนี้ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิร์นนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพอสอเกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเลิฟกดซับสไคร้นะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้กับดูดว่งโฮล่าปานยิ้มวปด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรโดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหนึ่งรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมถึงความรักจะราบรื่นทําให้คุณเจ็ดสบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะอ,อาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือ,ขน,อขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องและอาจจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจบ้างถ้าคุณหนึ่งมองข้ามไปได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับทําให้วันนี้สบายใจดีถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณ 2. จะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณ2รับผิดชอบก็อให้คุณ2ระมัดระวังนะครับรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวทําให้วุ่นวายเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้หลังใจก็อให้คุณ2มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูเช่นเดียวกันใส่น้าหอมมงคลออร่าม,มนตราใส่แหวนนิ้วกลางนําเกลือโนโกเก้าวางบนโตทําทงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสามจะเจอกับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าเรืตตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามาทาให้คุณสามนั้นมีเสียงหัวเราะมีเรื่องให้อารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องรวมถึงความรักจะราบรื่นถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งครับแต่ก็อาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจสักเล็กน้อยถ้าคุณสามมองข้ามหรือมองผ่านไปได้ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณสามเลยล่ะครับ วันนี้คุณสี่นะครับจะมีบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับจะเข้ามาทําให้คุณสี่นั้นมีปัญหารวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวอีกด้วยขอให้มีสติตั้งรับดีๆนะครับคุณสี่อาจจะทําให้คุณสี่เบื่อเบอื่เบอเซ็งๆได้ไม่ค่อยสบายใจในวันนี้นะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดําหรือเหลืองใส่เครื่องประดับสีดําหรือเหลืองใส่น้ําหอมมงคลออร่ามันตราใส่หวนนิุวชี้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ5้าจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะครับกับคนรอบข้างคนรอบตัวรวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหรับผิดชอบจะราบรื่นนะครับผ่านไปด้วยดวยีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณ5้าเลยละครับ วันนี้คุณหกจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวไปหมดเลยนะครับรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ขอให้คุณ6ระมาราาดัดระวังดีๆนะครับอาจจะมีเรื่องการเดินทางเหนื่อยกายเหนื่อยใจไปบ้างขอให้มองข้ามก็สบายใจได้ครับเคล็ดลับนะครับคุณ6กใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูเท่านั้นใส่น้ําหอมมงคลอราบมนตราใส่หวนินุชี้นําเกลือนอพก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คนรอบข้างคนรอบกายบริวารคนรักคนสว่วนลูกน้องพ่อแม่พี่น้องทั้งที่มีอายุมากกว่าและอายุน้อยกว่าจะเข้ามาทําให้คุณ7นั้นมีเสียงหัวเราะพูดคุยสบายอกสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทําให้คุณ7นั้นสบายใจดีในวันนี้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณเเลยล่ะครับ วันนี้คุณแปดจะมีปัญหากับคนรอบข้างคนรอบกายบริวารคนรักหุ้นส่วนพ่อแม่พี่น้องลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าและมากกว่าทําให้คุณแปดนั้นหงุดหงิดนอยเบื่อเหนื่อยใจได้ในะวันนี้นะครับขอให้คุณแปดตั้งรับตั้งสติดีๆครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูเช่นเดียวกันใส่น้ําหอมมงคลออรามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วก้อยช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณเก้ามีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับรอยหรือเรื่องราวโชคดีๆเกิดขึ้นในวันนี้มีเสียงหัวเราะทำให้คุณเก้านั้นสบายใจได้ในวันนี้นะครับแต่ก็อาจจะมีเรื่องเหนื่อยใจกังวลใจเล็กๆน้อยๆมีเรื่องหน่อยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับถ้ามองข้ามไปได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณเก้าเลยล่ะครับ วันนี้คุณศูนย์มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้อาจจะมีเรื่องเครียดโกโรธหน่อยอารมณ์ไม่นิ่งขอให้คุณูนยนตั้งสติตั้งรับดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือโนพเก้าว,วางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ